มื้อนี้ยายก็เพื่อนบ้านเพิ่นเอาตัวม่อนเด้เนาะค่ะเนาะ อันตัวม่อนไหมเนาะค่ะ มาฝาก ยายก็ว่าสิเอามายำลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เครื่องก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ ยำเล็กๆ น้อยๆ กินมื้อเที่ยงลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ตัวไหมเด้เนาะค่ะเนาะ ตัวม่อนลูก ตัวหม่อนไหมเนาะค่ะ โอ้ย ยายก็เอิ้นบ่ถูกเนาะค่ะ เพราะอันยายบ่เคยเลี้ยงเนาะค่ะ ยายก็เลยเอิ้นบ่ถูก เพิ่นเรียกว่าดักแด้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายสิยำ กินเปล่าๆ มันจะจืดๆ เนาะค่ะ ยายสิลองเอามายำเบิ่ง หอมหัวใหญ่ ผักชีใบเลื่อย พริก 1 เม็ดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ลองยำเบิ่งเนาะค่ะ จะเพิ่มรสชาติเนาะค่ะ เพิ่นก็บอกอยู่ว่าเพิ่นนึ่งมาเนาะค่ะ ใส่มะนาวสักสองชิ้นเนาะค่ะ ยายลืมเตรียมจาน หาจานก่อนเนาะค่ะเนาะ โอ้ เดี๋ยวจะหายำแล้วก็มันช้า เติมน้ำปลาไปหน่อยนึงค่ะ น้ำตาลไปหน่อยนึง ยายสิใส่น้ำตาลแดง ทรายแดงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ยำแค่นี้ละ เพิ่มรสชาติเนาะค่ะเนาะ เพิ่นนึ่งมา เพิ่นว่า นึ่งอัน ใส่เกลือไปนิดนึงเพิ่นว่า แต่ก็ขนาดยายกินจืด ยายก็ว่ายังว่าจืดอยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ยายมาประยุกต์ยำเอา ยายสิชิมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ชิมให้ติดหอมหัวใหญ่จักหน่อย แซ่บค่ะ เพิ่มรสชาติดี ยายสิยากหยังนี่ล่ะ นี่ล่ะจานยาย ไปหายากหยังเนาะค่ะเนาะ นี่ไผมักเผ็ดก็ตักเอาเม็ดพริก จัดลงจานแล้ว จั่งบ่ยาก อุ้ย แซ่บค่ะพี่น้องจ๋า ยำอันดักแด้เนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ จานหนึ่งพอดี เพิ่นย้านยายกินบ่เป็น ยายว่า โอ้ย ยายลูกอีสาน ของแซ่บแล้ว นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ยำดักแด้เนาะค่ะเด้อ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ นี่จ้า ยายก็ยำเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตัวดักแด้เนาะค่ะเนาะ เพื่อนบ้านเพิ่นเอามาจากทางสกล เพิ่นเอามาฝากเนาะค่ะ นี่ มันอยากจืดแหน่ ยายก็เลยมายำเพิ่มรสชาตินิดหน่อยเนาะค่ะ หน้าตาน่ากินมากเลยค่ะ มาเด้อค่ะ มาชิมกับยายลีเนาะค่ะเนาะ กินเล่นก็แซ่บ กินกับข้าวก็ดีเนาะค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ฝากชมคลิปให้ยายลีแหน่เด้อจ้า กดแชร์ กดไลค์ กดเป็นกำลังใจให้ยายลีชาแนลแหน่เด้อค่ะเด้อ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปให้ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ